ลูกศิษย์เปิดโปงครับผมวันนี้อยู่กับ Hrv นะครับผมอันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด E Limited นะครับหรือรุ่นรองท็อปนะ อันนี้ปี สองพันสิบหก เรียกว่ามือเดียวประวัติครบเลยนะครับ อันนี้เลขไมล์แสนสองนะครับผมเรียกว่าเฉลี่ยต่อปีนี่ประมาณตกประมาณปีละ สองหมื่น โลนะครับผมอันนี้เป็นเลขไมล์แท้เลยนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับได้เป็นไฟหน้า LED แล้วเรียบร้อยนะครับผมมีไฟตัดหมอก สำหรับตัวปี สิบหก เนี่ยมันจะได้ตัวแม็กขอบ สิบเจ็ด แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่ะได้กุญแจ keyless go มาแล้วนะครับผมพร้อมกับกดปุ่ม สตาร์ทนะสำหรับตัวปี สิบหก เนี่ยจะได้ตัวเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับผมขึ้นมาสภาพข้างในยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมสำหรับตัว E Limited เนี่ยจะได้กระจกตัดแสงออโต้ตอนหลังด้วยนะครับผมอ่ะได้เป็นแอร์จอนะครับผมจอ จอสัมผัสทัชสกรีนนะครับมีบลูทูธ มีพวงมาลัยฟังก์ชันกล้องหลังนะครับผมตัว cruise control ล็อกความเร็วนะ เรียกว่ามีให้มาครบเลยนะครับผมเรียกว่าออปชันพื้นฐานเนี่ยมีมาให้ครบหมดแล้ว คันนี้ที่สำคัญฟรีดาวน์ออกรถ ศูนย์ บาท ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะ เรียกว่าเงินเดือน หมื่นห้าพัน เนี่ยเป็นเจ้าของรถคันนี้นี่ใช้ชื่อคนเดียวออกรถได้เลยนะครับผมหรือใครเป็น แอล จี บี ที เดี๋ยวนี้กู้ร่วมได้แล้วนะครับผมเรามีธนาคารที่รองรับแล้วเรียบร้อยนะเรียกว่าไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมเรามาให้ดู sizing กันนิดนึงนะครับผมอ่ะขึ้นมาตรงนี้นะครับผมผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ นะ ก็จะ headroom legroom ประมาณนี้นะครับ headroom เนี่ยก็เรียกว่าเหลือเลยนะครับ legroom ประมาณนี้ Hrv นี่เรียกว่าเป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กนะเรียกว่าขับง่ายนะขนของก็ได้ขนคนก็ได้อ่ะมาดูกันข้างหลังนะครับผมสำหรับตัว E Limited เนี่ยก็จะได้ตัวนี้ด้วยเป็นไฟท้าย LED tube นะครับผมก็จะสวยกับตัวธรรมดานะขับตอนกลางคืนนี่จะเห็นเป็นเส้นเลยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะครับผมอ่ะเราให้ดูสภาพกันนิดนึงนะด้านหลังนะฝาหลังยังเดิมอยู่นะครับผมเม็ดสปอตต่างๆเนี่ยดูเลยนะนี่เราเล่นแต่รถสวยเดิมนะครับไม่มีชนนะไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมให้ดูตรงหลังกันนิดนึงนะครับผมอันนี้ให้ดูนะครับผมอันนี้ยังเดิมอยู่นะมีสปอตนี่มี sealer ตรงนี้ เรียกว่าเดิมเหมือนเดิมเดะนะครับผมจากโรงงานนะเราเล่นแต่รถสวยสภาพดีไม่มีชนนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับผม เดี๋ยวเราให้เปิดดูวงกบกันนิดนึงนะมาให้ดูกันนะครับผมนี่เราสามารถเปิดให้ดูทุกจุดได้นะครับเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมได้เลยนะมั่นใจนะซื้อรถกับเราสามารถขอทางเซลล์ว่าเอ้ยช่วยเปิดให้ดูหน่อยอ่ะ เพื่อความมั่นใจของคุณลูกค้านะเราเปิดให้ดูได้ทุกจุดเลยนะครับผม นอกจากเราตรวจจาก เรียกว่าช่างมากประสบการณ์เนี่ยเราก็ตรวจกับ third party มี inspection report ให้คุณลูกค้ามั่นใจนะครับผมอ่ะ นี่เม็ดสปอตยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับผม นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เรียกว่าเปิดกันให้แบบเรียวๆนะครับ ฝาเดิมนะครับผมรถยังสวยสภาพดีอยู่เลยนะครับผม ไม่มีอุบัติเหตุนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะครับเลขไมล์แท้เราตรวจสอบให้แล้วก่อนซื้อทุกคันนะครับผมเรา recheck ให้หมดแล้วนะครับผมว่าคุณลูกค้าจะได้รถสวยคุณภาพไปใช้นะครับผมปี สองพันสิบหก นะครับผมเป็นตัวรุ่นรองท็อปนะครับเป็น เอชอาร์วี หนึ่งจุดแปด E Limited นะเลขไมล์แสนสองตกเฉลี่ยวิ่งปีปีหนึ่งประมาณ สองหมื่น นะครับผมอันนี้เป็นเลขไมล์แท้นะประวัติครบเลยมือเดียวต้องบอกว่าสภาพนี้สภาพยังดีอยู่เลยนะครับผมย้ำกันอีกครั้งนะครับฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทผ่อน เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะกับราคาเราขอเสนอราคาแบบกับราคา สี่แสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมย้ำนะครับฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทผ่อน เจ็ดพัน นะเงินเดือน หมื่นห้าพัน นี่ออกใช้ชื่อคนเดียวได้เลยนะต้องบอกรถสวยสภาพดีอย่างเงี้ยเรียกว่าน่าใช้มากๆเลยนะอ่ะยังไงใครสนใจอยากให้รีวิวคันไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะมาเป็นลูกศิษย์กันนะครับ